รถ
มา
มันก็ใส่เสียลายงามแท้
อะไร
เออ
สงกรานต์แล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยเราพันจะไปบอกพี่
<laughs> ใส่ว่างามตรงไหน
โอ้โอ้ใครปิดปากอ่ะเออใครอ่ะลูกใครล่ะลูก ไหน แม่นางพับเพียบทั้งสองค่ะพี่น้องโอ้ยข่อยซื้อจงกระเบนมาให้ใส่ตลอดหรอกบ้างเนี่ยแม่ร้านข่อยนั่งพับเพียบ
ข้างในเลยข้างในเลย้
โอ้ โอ ยเต้าเพชรพ่อว่าบังเต้าเพชรนั่งพับเพียบพ่อ พ่อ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 
ก็กับปัดใครที่มีน้ำน้ำนะ
คุณน่ะ อืมโอ้ยจะเฝ้าออกไปไว้หลายแม่ อึบอึบ อืม
ทำไม
เขาอยู่ไม่นานนะเขาแป๊บเดียวเนี่ยถ้าเขานั่งพับเพียบ เอาโอ้ยโดนหน้าเลย ฮะ
แม่
หนูกิน เออ รูปใครน่ะ รูปใคร
พ่อพ่อชื่อ พ่อชื่อบอยสิริ
อย่าอย่าอย่า โนโนโนนมยายนมยายโนโนทำอย่างนั้นไม่ได้ ทำไม่ได้ไม่ได้นะ
เนี่ย
เนี่ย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 รูปใครเนี่ยรูปใคร รูปใคร เนี่ย จะว่ารูปผู้ใดเหนียวเอาผู้ใดท้ายถือเอาผู้ใดท้ายถือได้แก้วน้ำแก้วนึงเหนียว เอาเอาเอา
พลอย
พลอยเหรอผิด เอาเพชรรูปใคร เพชรรูปใครนี่ลูก เพชรรูปใคร เพชรตอบยายก่อน
ทำไมนะ
ไม่นะ ไม่นะไม่เอาค่ะ
เอา
เอา โอ้ย
อะไรไหมกัน
อร่อยจัง
อะไรไหมแต่
อร่อยจัง โอ้ยเค็มมากเลย ไม่พอ <laughs> ใจพ่อแล้ว
เอา
เอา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 เค็ม ใครจะไปกินนิ้วยายดูดแล้วเมื่อกี้เนี่ย ห้ามให้พ่อดูดเอาคนละข้าง เอาคนละข้างค่ะ เอาข้างอื่นค่ะเอาข้างนี้เอาข้างนี้หนูเอาข้างนี้ไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องไปให้พ่อกินไม่ได้ สวัสดีค่ะ ถูกต้องค่ะตอบถูกค่ะ เต้าเพชรตอนนั้นรูปเมื่อกี้เนี่ยเป็นเต้าเพชร โนโนโนพ่อกินไม่ได้ พ่อกินกาแฟแล้ว พ่อห้ามห้ามห้ามพ่อกินนม อืม นั่งได้โดนเนาะนั่งพับเพียบเพิ่นนั่น
เห็น
อืมเย็น กินกินเล่นเลยแล้วยายอาบน้ำให้เนี่ย ตอนนี้ยังไม่อาบน้ำนะคะ ไปข้างนอกกับคุณพ่อมานะคะ หุย ขวมแล้ว จะให้มันขวมเหรอ จะให้มันขวมเหรอ สวัสดีค่ะสาวๆ โนนะโนนะลูก ไปเอาผ้ามาเช็ดเลยไป ผ้ามาเช็ดเลยค่ะทิชชู่มาเช็ดเลย เร็วๆนั่นนั่นไงนั่นไงผ้าผ้าอยู่ข้างบนน่ะ พี่พลอยพี่พลอยนั่นผ้าดึงลงมาดึงลงมาเช็ดเร็ว ผ้าคุณหนูน่ะ พี่พลอย อุ้ย โอ้ เอาแก้วติล่ะ โอ้เอาหลอดติล่ะ ยกแก้วเลย กินนมชมพูค่ะ คุณพ่อสั่งให้คนละแก้วเลยเห็นไหมโอ้โห เละเลย เคยอาบน้ำข้างนอกก็จะอาบข้างนอกคือเก่าแล้วในมือนี่
ไข่บูนี่
หือหือ
ดูนี่
ดูนี่
พอค่ะ
เออ คอเหรอ หือ คอเปื้อนเลย พลอยเปื้อนไหมโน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 เออ <laughs> ดีดหอดย้าย ไม่ต้องถอดค่ะไม่ถอดค่ะไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดอ่า
แม่
เอาหลอดมาให้น้องหน่อย อยู่ข้างหลังพลอยอ่ะ นั่นน่ะหลอดหลอดมา เอาหลอดมาให้น้องหน่อย อยู่ข้างหลังอ่ะอยู่ข้างหลังน้องพี่พลอยอ่ะ จ้านั่นแหละหยิบมา หยิบมาให้น้อง โอเคอ่ะให้น้องให้น้อง น้องเอาหน่อย เอาลูกเอาหยิบหยิบเอา เอาหลอดลูกกินหลอดนี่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  เนี่ยเออกินหลอด เอาทางนี้ลงเอาทางนี้ลง
เอาด้านนี้นี่ลูกนี่นี่นี่เอาด้านนี้
เออ นะ
ลงโอเค
โอเคค่ะ
อ่าดูดดูดกันลูก
พี่พลอยเอาผิดทางคือกัน นั่น นั่น ได้มาย้ายดูดบ้างนุแสบบ่ มาย้ายดูดน้ำในหรามาแสบบ่มาโอ้ยไผสิให้ย้ายดูดน้ำเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองคนเลยบัดนี้เอา โอ้ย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 สิดูดน้ำไผ่ก็เอาดูดน้ำผู้ดีก่อน อือหือ
เอาไหม
อร่อยค่ะ
ไปกินนมหัวไข่นะ
อือ
คุยกันนะ
อะไรนะลูก อร่อยจัง อร่อยจังโอ้ใส่รองเท้าเหรอคะโอ้หนูจะใส่รองเท้าแล้วนะ ใส่อะไรคะ
มาตัน
จ๋า โอ้โหใส่เป็นแล้ว
ไม่
โอ้ยเก่ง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 อ่านั่นเห็นไหมนั่นหนูโตแล้วนี่ ว้าวหนูใส่รองว้าวไหนใส่เดินให้ยายดูสิอ่าจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอ้
ไปก่อน
โอ้ยไปก่อนปะนะลมเลยไหนเอาน้องเพชรอยู่ไหนลูก น้องเพชรอยู่ไหนเอ่ยของน้องอยู่ไหนลูกโอ้เก่งมาก
อ้าว
ว้าใส่รองเท้าเป็นแล้วพ่อ
อ้า วอ้าว
จ๋า
อ้าว
ว้ายนมหกดูดูพี่พลอยใส่คุณน่ะมือขัดหลัง จะไปไหนน่ะ เฮ้ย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 อย่าออกไปนะคะเข้ามาค่ะเข้ามา เข้ามาค่ะโอ้ยใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปปิดนี่ก่อน เก็บเก็บรูปแล้วลูก
บายเราด้วยเลย
เก็บรูป เก็บรูปแล้ว
ทึบ ฮึบฮึบฮึบโอ
บายพี่ห้น่อย
เก่งค่ะเก่งค่ะโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาเช็ดเลยลูกเช็ดเลยโอ้ขอผ้ามาเช็ดโอ้ยดูดูดูเต้าเพชรเช็ดของก่อนฮึดฮึด
เดี๋ยวนะพ่อพ่อถอยรถนิดนึงนะ
โอ้โหมามาหายายก่อน
เลย
มาหายายก่อนพ่อถอยรถมามาหายายหายายแป๊บนึง
เอาพ่อกุญแจรถว่างกุญแจ
โอ้ยหนูยังไม่ได้ดาวเลยสักดวงเลย ขอดาวให้หนูหน่อย
ขอลาวขอลาว
มาขอดาวเร็วๆขอดาวหน่อยขอให้ยายหน่อย
อร่อย ตอนนั้นใครนะ
อุ้ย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 เออไปแล้วพ่อไปแล้ว พ่อถอยรถเลย เอา ไปไหนคะ มานี่เลยน้ำข้างนอกให้เนี่ย อ๋อหนูจะใส่รองเท้า ได้เลยได้เลยได้เลย รองเท้านะคะ นั่น นั่นโอ้ยดูเจ้าเพชรใส่ฮึดฮึดโอ้โหเก่งมากลูกฮึด ฮึดเอาข้างนี้ข้างนี้ข้างขวาพูดสิขวา ซ้ายขวาอุ้ยเก่ง นั่นไง น้องเพชรใส่ได้แล้ว โอ้โห เออเริ่มจะไม่มีส้นแล้วนี่รองเท้าอย่างนี้ใส่ได้แล้วนี่เอาคือเก่งแท้ มึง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 พี่น้อง ใส่รองเท้าเป็นเหรอไหนล่ะลูกไหน ไหนมาให้ยายดูหน่อย เออนะ เออ เอาเอาหลุดแล้วเหรอคะเอาใส่ไม้ลูกใส่ไม้ ฮึดฮึดอ้าวเดิน